ค่ะและท่านสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะไปพักเบรกกันนะคะ ขออีกหนึ่งท่านนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณเจตชวกรธนานิธิพักษ์ค่ะ กับหัวข้อแนะนำบริษัทค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ ผมเจชวกรธนานิธิพักษ์นะครับ ชื่อนี้อาจจะเรียกยากเพื่อนๆในวงการเรียกผมว่า เจ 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 ที่ทำอะโทมี่เขาเลยเรียกว่า เจ เจ อะโทมี่ครับ <laughs> วันนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ อดีตนะครับ อดีตผมเคยจน ปัจจุบันผมก็ยังจนอยู่ <laughs> ตอนเรียนหนังสือผมก็เรียนเรียนแบบสนุกสนานนะเรียนเอาแบบเกรดนิยมครับ เกรดนิยมในนี้หมายถึงเกรดที่เพื่อนๆนิยมเอากัน <laughs> ได้เกรดแบบไหนผมก็ได้เกรดแบบนั้นมา จบด้วยปอตรีประมาณสอง สองกว่าสองต้นๆอะไรแบบนี้ <laughs> เราก็เรียนเอาสนุกเรียนเอาประสบการณ์ เรียนให้สนุกลุกนั่งให้สบายนี่คือสไตล์ผมเลยนะครับ <laughs> ก็จับพลัดจับผลูมาก็อดีตก็เป็นลูกจ้างนะครับ เป็นลูกจ้างกินเงินเดือนนะ ทำงานไปก็ ด้วยตอนด้วยตอนเป็นเด็กกับพ่อแม่เราปลูกฝังเราว่าตอนตอนเรียนอ่ะ ให้ตั้งใจเรียนนะ ให้ไปเป็นเจ้าคนนายคน เจ้าคนนายคน เจ้าคนนายคนมันอยู่ในหัวเราไง เอ๊ะไอตอนเราไปเป็นไปเป็นลูกจ้าง โดนใช้โดนดุโดนด่าโดนว่า โดนนายดุโดนนายด่า เราก็เอ๊ะมันมันชักไม่ใช่อะใช่ไหม ทำไมนายจ้างกลายเป็นลูกจ้างมาเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มขัดแย้งกันเองในความคิดของเรา หลังจากนั้นก็เลย เปลี่ยนตัวเองอ่ะ มาเป็น นายจ้าง ทำไปทำมาจากนายจ้าง มีเงินมีทองเป็นเจ้าหนี้ ทำไปทำมาจากเจ้าหนี้กลายเป็นลูกหนี้จนทุกวันนี้ <laughs> มันก็เป็นอะไรที่ที่แปลกดีนะครับ ผมก็มานั่งคิด เอ เราก็เป็นคนดีนี่หว่า เราก็เรียนพอใช้ได้ใช่ไหมเพื่อนฝูงเราก็เยอะความรู้ความสามารถเราก็โอเค แต่ทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จในในชีวิต มันก็มีเหตุผลอยู่หลักๆอยู่สองประการนะครับ เหตุผลแรกคือเรื่องระบบ เราเป็น self-employed ชื่อก็บอกเรา self-employed ช่วยเหลือตัวเอง เราคือเถ้าแก่ เราก็มานั่งคิดคำว่าเถ้าแก่นี่แปลว่าอะไรวะ อ๋อ กว่ากว่าจะรวยคงแก่เฒ่าแล้ว ใช่ไหมข้าวแอกกว่าจะโรยแอมโมเนียแอกข้าวอะไรเงี้ย ระบบเราไม่ได้เรื่อง นะเราก็ต้องพยายามมองหาระบบที่ดีก็อย่างเช่นระบบของอะโทมี่เราก็เริ่มเปิดใจเกี่ยวกับอะโทมี่ใช่ไหม แล้วเราก็มาฟังตั้งแต่ตั้งแต่เช้าที่นั่งฟังทุกท่านขึ้นมามามาพูดเรื่อง ราวของอะโทมี่ก็แชร์ประสบการณ์แต่ละคนอ่ะ ส่วนใหญ่ทุกคนเข้ามาในอะโทมี่ทุกคนอยากจะอยากได้อะไรครับ ได้ความสำเร็จได้ได้เงินใช่ไหมครับ เงินจริงๆคืออะไรครับ ส่วนใหญ่คิดว่าเงินก็คือแบงค์ร้อยแบงค์พันใช่ไหมครับ แต่เงินจริงๆในส่วนตัวผมนะเงินบนโลกมีอยู่ สามแบบ สื่อกลาง ศูนย์กลางแล้วก็ความน่าเชื่อถือ คำว่าสื่อกลางคืออะไรเวลาเราเรียนเรียนบริหารธุรกิจเขาครูครูอาจารย์มักจะบอกว่าเงินคือสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเราอยากได้อะไรเราก็ต้อง สื่อสิ่งนั้นออกไปเราไปตลาด เราอยากได้ไข่ไก่ เราก็ต้องสื่อสื่อให้แม่ค้ารู้ว่าเราอยากได้ไข่ เราก็เอาแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบแบงค์พัน ซึ่งเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนของรัฐบาลจ่ายให้แม่ค้าไปเราก็ได้ได้ไข่กลับมา เวลาเราเปิดร้านค้า เราอยากให้ร้านค้าเราขายดีเราก็ต้อง สื่อออกไปให้กับลูกค้าเราเข้าใจใช่ไหมครับว่าร้านค้าเราขายอะไรมีบริการอะไรถ้าเราสื่อไปได้ดีลูกค้าก็จะมาหาเราเยอะขึ้นเราก็ขายดีเราก็ร่ำรวยแต่ส่วนใหญ่ เปิดร้านค้าแล้วเป็นยังไงครับ ส่วนใหญ่เจ๊งขาดทุนเพราะว่าเราไม่ไม่เข้าใจเงิน ตอนผมทำธุรกิจผมก็ไม่เข้าใจเงินไง จนกระทั่งผมเจ๊งเป็นหนี้ผมเลยเริ่มเข้าใจเงิน <laughs> ว่ามันคืออะไรเราสื่อไปไม่เข้าใจนี่หว่าเขาไม่เข้าใจพอเขาไม่เข้าใจเขาก็มาไม่มาซื้อกับเราเราก็เจ๊งไง ใช่ไหม พอเรามาทำอะโทมี่เราไปชวนเขาอะแล้วเขาไม่มาทำกับเราอะชวนเขาซื้อเขาก็ไม่ซื้อเพราะอะไร มันสื่อสารไม่ตรงกันไงเราสื่อไปผิดเราไม่เข้าใจเงิน พอเราไม่เข้าใจเงินเราสื่อผิด ชวนใครใครก็ไม่มาชวนซื้อเขาก็ไม่ซื้อชวนใช้ก็ไม่ใช้เพราะเราไม่เข้าใจเงินประธานปาร์คเข้าใจเรื่องนี้ดี ประธานปาร์ค แจ็คหม่าแม้กระทั่ง อเมซอน ดอท คอม อ่ะเขาก็เลย สร้างศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนขึ้นมาเงินแบบที่สองคือศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยน คุณเขาไม่อยากเขาไม่ขายของใช่ไหม เขาก็สร้างตลาดนัดขึ้นมาสร้างห้างสรรพสินค้าขึ้นมา สร้างแอปพลิเคชันขายสินค้าขึ้นมาเอาคนขายมาไว้บนแอปเอาสินค้ามาไว้บนแอป พาคนซื้อ มาเป็นสมาชิกแอปเกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยนเจ้าของแอปเจ้าของตลาด เจ้าของห้างสรรพสินค้ากินค่าคอมมิชชั่นกินค่าแผงกินค่าเช่าร่ำรวยกันใช่ไหมครับ แล้วมีแอปไหนบ้างที่แบ่งรายได้ให้กับลูกค้ามีไหมที่เรารู้จัก ไม่มีที่ผมเห็นมีแต่ Atomy เป็นแอปเดียวในโลกที่ให้ลูกค้าสามารถมีรายได้จากการซื้อสินค้าใช้ และประธานปาร์คมีน้ำใจแบ่งส่วนแบ่งรายได้จากการขายสินค้าให้กับเราอะแบบนี้คุณโอเคไหม
โอเค
สนใจไหม
สนใจ
นั่นแหละผมถึงเข้าอะโทมี่ไง บางคนบางท่านก็พยายามอะไรสร้างกลุ่มไลน์กลุ่ม Facebook เพื่อขายสินค้าใช่ไหมเพื่อเพื่อสร้างศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนแต่ปัญหาคือเขาไม่มีเงินข้อที่สาม ความน่าเชื่อถือ ธนาคารใช้กฎข้อนี้ครับ ธนาคารขายความน่าเชื่อน่าเชื่อถือให้กับเรา เขาสัญญาว่าถ้าเราเอาเงินมาฝากกับเขาเนี่ย เงินคุณจะไม่หายแถมได้ดอกเบี้ย เราก็แห่กันเอาเงินเข้าไปฝากธนาคารธนาคารก็เอาเงินของเราไปปล่อยกู้กินดอกเบี้ยส่วนต่างร่ำรวยกันถ้าเราเป็นธนาคารโอเคไหมครับ
โอเค
เนี่ยทุกอย่างอยู่ในอะโทมี่หมดนะครับ ก็นี่ครับ ผู้ก่อตั้งอะโทมี่นะครับก็คือประธานปาร์คฮันกิวนะครับ ร่วมร่วมมือกับสามกุนซือนะครับทั้งหมดก็คือ คนตรงกลางนี่คือประธานปาร์คฮันกิวนะครับผู้มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกลนะครับ ผู้มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกลยาวไกลผมตั้งฉายาให้ท่านว่าประธานปาร์ค ผู้มองการไกลในตาทิพย์นะครับเพราะท่านมองเห็นอนาคตมองเห็นในสิ่งที่เรา คิดไม่ถึง มองเห็นอนาคตล่วงหน้าไปสิบปียี่สิบปีนะครับ ก่อตั้งอะโทมี่ในมาในปีสองพันเก้าจนทุกวันนี้ก็สองพันสิบห้าก็ ประมาณสิบ สิบสี่ สิบห้า สิบหกปีนะครับแล้วก็ ไปชวนท่านคิมไทย คิมไทยฮยอนนะครับ กุนซือผู้เชี่ยวชาญเรื่อง การค้าระหว่างประเทศส่วนตัวผมเรียกว่าหัวหมูหัวหมูทะลวงฟันนะครับคือจะเป็นจะไปประเทศไหนก็ต้องส่งคนนี้เข้าไปก่อน <laughs> โทษนะครับ หัวหมูทะลวงฟันนะจะไปประเทศไหนใช่ไหมครับเปิดตลาดประเทศไหนก็ต้องส่งคนนี้ออกไปนะ ส่งไปบุกบุกตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับระบบหลังบ้านก็ต้องดีก็ต้องคนนี้ครับ ท่านชแว เออชแว
ชเว <laughs> ชเวแซกืน
งงครับก็ก็จะส่งท่านท่านชเวซึงโกนนะครับดูแลดูแลระบบหลังบ้านนะครับก็คือดูแลเรื่องระบบการจ่ายเงินการจ่าย
ชเว
หักเรื่องภาษีภาษีให้เราหมดอ่ะถ้าเราจะทำแอปขายสินค้าขึ้นมามันต้องมีหน้าบ้านหลังบ้านใช่ไหมครับถ้าระบบหน้าบ้านดีส่งคนไปบุกตลาดโลกเรียบร้อยแล้วแต่หลังบ้านเละเทะจัดส่งสินค้าไม่ได้จ่ายค่าคอมมิชชั่นไม่ตรงมันก็เละไงครับบริษัทก็ล่มไง บริษัทขายตรงในในประเทศไทยมีไหมมีมีเยอะแยะ แต่เขามีกุนซือเจ๋งๆแบบนี้ไหม
อืม
เขาเขาก็ไม่มีแต่ผมที่ผมชอบสุดคือท่านประธานปาร์คนะครับ แล้วพอสามกุนซือนี่มารวมพลังกันก็ พาโทมี่สิบปีหกหมื่นล้านอ่ะจากยอดขาย เล็กๆน้อยๆหนุ่มแนมหนุ่มแนมในปีสองพันสิบ แค่แปดแปดร้อยห้าสิบล้านอ่ะโดดขึ้นมามามาเป็นเท่าไหร่อ่ะยอดรวมหกหมื่นหกพันล้านในสิบปี สุดยอดของสุดยอดนะครับ top ของ top of the top อ่ะ ก็คืออะโทมี่นะครับ สินค้าได้รับความนิยมอย่างมากจึงมีสมาชิกที่มาเป็นลูกค้าอะโทมี่จากทั่วโลกสิบหกล้านคน จากสามกุนซือระดับโลกเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็ สิบหกล้านคนก็มีสาขาทั่วโลกอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประเทศ ครอบครอบคลุมประชากรทั่วโลกอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราอยากถ้าเราตั้งใจอยากจะทำบริษัทเครือข่ายสักแห่งหนึ่งเราจะทำบริษัท local ไหม ค้าขายกับคนเจ็ดสิบล้านคนหรือ เจ็ดพัน ล้านคนครับ
เจ็ดพันล้าน
เจ็ดพัน ใช่ไหมครับผมก็ไม่โง่ผมก็ต้องเลือกบริษัทอินเตอร์ไง ใช่ไหมก่อนหน้านี้ผมผมไปบริษัทขายตรงของไทยอ่ะ เราจะ go inter จะ go inter เนี่ยเรารอบบ้านเราเลย จะ go inter แต่เป็นประเทศรอบบ้านเราหมดเลยนะผมก็งงเนี่ยอินเตอร์ตรงไหนวะมันแถบบ้านเราหมดเลยนี่หว่าอะไรเงี้ย
อืม
พอผมมาเจออะโทมี่ปุ๊บเฮ้ยอันนี้ของจริงเว้ยอย่างเงี้ย โหดกว่าโหดกว่ามันออนมันมันทั่วโลกมันออนไลน์ทั่วโลกของจริงอ่ะ เราก็คิดปุ๊บเฮ้ยผมทิ้งทริปเรือยอชต์มาเรือสำราญอะโทมี่
อืม
อันอันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริง ขายดีไม่ดีไม่รู้ว่าคุณดูคุณดูสถิติเอาเองนะครับมูลค่าการส่งออกเห็นไหมครับ รางวัลนี้ ขายดีจนเขาต้องให้รางวัลน่ะ ยอดยอดยอดส่งออกสะสมอ่ะ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์คุณเอาสามสิบคูณเข้าไปสิครับ สามหมื่นล้านธรรมดาที่ไหนใช่ไหมครับ เนี่ยผมเลยผมเลยเลือกอะโทมี่ไงอะโทมี่ดีกับท่านหรือเปล่าผมไม่รู้ท่านลองฟังแล้วพิจารณาด้วยตัวท่านเอง นะฮะ เนี่ยสิบปีติด top สิบ มีบริษัทเกิดก่อนอะโทมี่มากมายป่านนี้ ยังไม่ถึง top สิบ ระดับโลกใช่ไหมครับอะโทมี่ใช้เวลาสิบปี top สิบ จนจนบริษัท ต้นๆของโลกต้องต้องส่งเทียบเชิญประธานปาร์คอ่ะเฮ้ยประเทศอะโทอะโทมี่ของคุณเนี่ยขายดีมาก ทั้งปัง ทั้งเฮงส่งเทียบเชิญมาเป็นอะไรครับสมาชิกครับ ไม่ว่างก็ต้องมาไม่อยากเป็นก็ต้องเป็นอ่ะ
อืม อืม
เพราะทั้งเก่งทั้งเฮงทั้งปังขนาดนี้คุณเป็นเบอร์หนึ่งของเกาหลีมาร่วมเป็นเกียรติให้กับเราหน่อยมามาเป็นสมาชิกของเราหน่อย แบบนี้โอเคไหมบริษัทนี้น่าทำงานไหมครับ
ค่ะค่ะ
เห็นไหมครับ เนี่ยน่าทำงานไหมประธานปาร์คอะ ในในในที่นี้ใครแต่งงานมีคู่แล้วครับ นะผมผมผมก็คนหนึ่งครับผมยกก่อนเลย แม่แม่ผมพ่อผมสอนว่าดูนางให้ดูแม่ถ้าจะดูแน่ๆต้องดูถึงแม่ยาย เรารู้จักอะโทมี่แล้วเราต้องรู้จักเจ้าของใช่ไหม ถ้าเจ้าของดีนิสัยดีเป็นคน ดีเราก็อยากทำด้วยใครอยากทำงานเจ้านายใจร้ายมั่งอะ
อืม
ใช่ไหมทุกวันนี้เราอาจจะเบื่อแฟนเราเต็มที่เลยอยู่ไปอยู่มาจากงุ้งงิ้งงงงิ้งกลายเป็นงงแงงงแงง ใช่ไหมจากงุ้งงิ้งกลายเป็นงงแงงผมก็ไม่อยากจะมางงแงงกับเจ้าของบริษัทไงเราก็ต้องดูเฮ้ย ประธานปาร์คดันทะลึ่ง เป็น ซี อี โอ ที่น่าเคารพที่สุดในเกาหลีอีกอะ เอ๊ะเราเลือกบริษัทไม่ผิดนี่หว่าอย่างเงี้ย บริษัทก็ดี top top สิบ ในสิบปี เจ้าของบริษัทก็ เป็น ซี อี โอ ที่น่าเคารพอีก ที่สำคัญบริษัทอะโทมี่ก็ยัง น่าทำงานอีก มีบริษัทขายตรงไหนในโลกได้รางวัลแบบนี้ เจ้าของบริษัทได้แบบนี้มีไหมส่วนตัวผมผมยังไม่เคยเห็นนะในประเทศไทยยังไม่ต้องไม่ต้องไปพูดเลย ใช่ไหมครับ อันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับอะโทมี่ท่านต้องพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะ แล้วประธานปาร์ค เป็นคนดีพอเป็นคนดีมากๆท่านห่วงใย ลูกค้า จนได้รับรางวัลอะไรครับ ซี ซี เอ็ม ซี ซี เอ็ม ก็คือ สคบของเกาหลีคือคุ้มครองผู้บริโภคสามปีซ้อน แสดงว่า ท่านใส่ใจให้เกียรติผู้บริโภคมากว่าทำไมบริษัทอะโทมี่ถึงเป็นบริษัทขายตรงเดียวในในเกาหลีที่ได้รางวัลนี้สามปีซ้อน เพราะว่าบริษัทขายตรงชื่อมันก็บอกอยู่แล้วขาย เหตุที่ต้องขายเพราะว่าของแพงหรือของถูกครับ ไม่บริษัทอื่นนะ แพง พอพอของมันแพงผู้บริโภคไม่ happy จะได้รางวัลไหม อะโทมี่ของถูกหรือแพงครับ พอของถูกผู้บริโภค happy ก็เลยได้รางวัลไง เหตุผลมีเท่านี้ ใช่ไหมครับ ทุกวันนี้ผมไปเสนออะโทมี่ผมปวดหัวมากเลย คือมันถูกมันจะดีหรือเนาะเออ มันต้องแพงดิถึงจะดีภาพในหัวคนเป็นแบบนั้นไง เนี่ย ก็ไม่แปลกที่ว่าทำไมอะโทมี่ ถึงใช้นโยบาย absolute quality absolute price นะครับเหตุผลเดียวนะครับเหตุผลเดียวที่ผมคิดนะคือประธานปาร์คเคย เคยล้มเหลวในชีวิตเคยเป็นคนมีตังค์ใช่ไหมใช้ของแบรนด์เนมกินหูฉลามใช่ไหมใช้หลุยส์วิตตองอะไรเงี้ยพอล้มละลายใช่ไหมจากการ เปิดบริษัทแรกอ่ะ อยากจะกินอยากจะใช้แล้วตังค์มันไม่พออ่ะ เมียอยากทานหูฉลามตังค์ฉันไม่มีมันเป็นความคับแค้นในใจอ่ะเฮ้ยฉันพาครอบครัวถึงจุดนี้ได้ไงวะอย่างเงี้ย ท่านก็คงจะคิด เออ อยากจะใช้ของแบรนด์เนมอยากใช้ของดีแต่ตังค์ไม่พอทำไงผลิตของดีมาขายในราคาถูกๆเลยแล้วกันเนี่ยที่มาที่ไปของ Absolute Quality Absolute Price ใช่ไหม มันเป็นความเจ็บจี๊ดในใจไง ผมก็ยังจนอ่ะผมก็อยากใช้ของดีๆแต่ครั้งเราไปโอ้มันมันแพงไว้อย่างเงี้ยทำไมของมันแพงจังอ่ะ อยากจะซื้ออยากจะซื้อให้แฟนเนี่ยอยากจะซื้อกระเป๋าหลุยให้แฟนไม่มีเอากองแกงกองแกงไปก่อนได้ไหม
ถูกต้อง
ไว้ไว้มีตังค์ค่อยซื้ออย่างเงี้ย เนี่ยคุณท่านท่านทุกท่านเห็นไหมสัญลักษณ์ของอะโทมี่เป็นอะไรครับตาชั่งตาชั่งแบบโบราณนะ ไม่ใช่ตาชั่งดิจิตอลมันมีความหมายนะครับตุลาการความสมดุลไง ไม่เอาเปรียบ ใช่ไหมครับ มีมีบริษัทไหนกล้าใช้สัญลักษณ์แบบนี้มั้ง ราคากับคุณภาพ คือนี่คือความเที่ยงธรรมคือความยุติธรรม เนี่ยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเลือกเรื่องอะโทมี่ บริษัทอื่นมันไม่กล้าใช้สัญลักษณ์นี้มันจะมีอย่างเดียวคือ น้ำไอ้ฝั่งฝั่งราคามันจะหนักๆหน่อย ใช่ไหมคุณภาพก็จะต่ำๆหน่อยอะไรประมาณนี้มันจะไม่สมดุลแบบนี้ไง เนี่ยอะโทมี่เขาคิดมาดีแล้วนะครับ อ่าที่ที่สำคัญนะครับเครื่องสำอางที่เราใช้อยู่ที่บ้านนะไอ้แบรนด์เนมทั้งหลายเก้าร้อยกว่าแบรนด์ทั่วโลกอ่ะมาจ้างมาจ้างโคมาผลิต ท่านลองกลับไปดูที่บ้านนะสินค้าแบรนด์เนมทั้งหลายแหล่ที่ท่านใช้อยู่นะ กระปุกละหมื่นสองหมื่นอ่ะบางทีบางทีอาจจะผลิตมาจากโรงงานของอะโทมี่ก็ได้โคมาก็ได้นะครับ เมื่อเจ้าของโรงงานผลิตเองคุณคิดว่าเขาจะขายแพงหรือขายถูกอ่ะ มันก็ต้องถูกอยู่แล้วถ้าเราจะทำลายคู่แข่งอ่ะนโยบายการค้าผมเป็นพ่อค้าทุกวันนี้ผมทำสังฆทานขายผมก็ต้องตัดราคาของผมให้ต่ำที่สุดเพื่อฆ่าคู่แข่งนี้ เนี่ยนโยบายเดียวกัน เราคนอื่นมาจ้างเราผลิตเราก็ต้องคิด ของเขาแพงๆ แม้แม้เดี๋ยวเขามาขายแข่งกับเราไงใช่ไหม ถ้าเราผลิตเราต้องผลิตให้มันถูกๆเพื่อไปตัดราคาเขาอะเนี่ยนโยบายทางรัฐสุดยอดนะครับ เฮโมฮิม เฮโมฮิมนี่ความจริงไม่ใช่ของอะโทมี่นะเป็นของรัฐบาลเกาหลี เป็นผลิตภัณฑ์ ของอะโทมี่สินค้าตัวแรกที่ผมซื้อมาผมฉีกซองทานเลยผมอยากรู้มันเจ๋งจริงหรือเปล่า ผมเป็นผมเป็นเกาต์นะครับเรียกว่ามีมีปัญหาเส้นเลือด
ฟังต่อนะคะ
อ่าเลี้ยงสมองตีบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แฟนผมบอลลูนไปสองเส้นครับ หมดไปอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่น ผมเจอเฮโมฮิมกล่องละ สามพัน ผมซื้อ เขาบอกว่ามันช่วยลดเบาหวานความดันหัวใจมะเร็งมะเร็งโรคกรรมโรคเวรผมมาลอง ผมก็มาลอง ปกติผมดื่มเบียร์เนี่ยผมต้องปวดข้อคนเป็นเกาต์ดื่มเบียร์ไม่ได้ กิน ชะอมไม่ได้กินอะไรนะหน่อไม้ไม่ได้อาหารทะเลไม่ได้มันจะปวดข้อผมต้องมาฉีดยาเดือนละเข็มอ่ะเข็มละพันห้าพันห้าวันไหนเผลอดื่มเบียร์ ไอ้ผมเด็กช่างคอเบียร์ ผมเด็กเทคนิคมีไงดื่มดื่มเบียร์ประจำดื่มเบียร์ตั้งแต่อายุสิบห้า
อืม
จนถึงสี่สิบแปด เพิ่งมาหยุดตอนมาทำอะโทมี่
อืม
เพราะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากเมื่อก่อนผมเป็น ผมอ้วนมากอ้วนเป็นเป็นช้างน้ำอ่ะผมอ่ะ ใช้เวลาลดน้ำหนักอยู่ประมาณสามเดือนน่ะลงมาสิบโลจนเราหุ่นฟ้อหล่อเฟี้ยวต้องมาแข่งกับพี่เอ
มาแข่งกับพี่เอ
ใช้ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของอะโทมี่หมดแล้วพอผมพอผมมาเจอเฮโมฮิมนี่ที่สุดของที่สุดอ่ะ ท่านใดไม่เคยลองทานก็ต้องลองซื้อไปทานดูครับเฮโมฮิมตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยหนึ่งกล่องสามสิบซองนะ
ซองละ
เกือบสามหมื่นบาทอ่ะ แล้วปัจจุบันหกสิบซองอ่ะ น่าจะขายหกหมื่นใช่ไหมอะโทมี่ขายสามพันน่ะ มันมันโคตรถูกอ่ะมันแพงตรงไหนอ่ะ เราต้องรู้ที่มาที่ไปอ่ะเวลาผมไปแนะนำอะโทมี่ให้กับใครนะเขาบอกเฮโมฮิมซองไหนซองละพันกล่องละหกหมื่นโอ้ยใครกินได้บอกมีคนกินนะพี่ ผมว่ากินคนหนึ่งกล่องละหกหมื่นแต่นโยบนโยบายของอะโทมี่ ขายถูกอย่างแรงขายแพงไม่เป็น จากหกหมื่นเหลือสามพันน่ะเป็นบริษัทเดียวในโลกที่ ยิ่งขายดียิ่งลดราคายิ่งขายดียิ่งลดราคาเพื่อผู้บริโภคเขาถึงได้ ซี ซี เอ็ม สามปีซ้อนเลยครับ หรือพี่ชอบให้เขาขึ้นราคาล่ะ
ใช่ไหมอืม
ใช่ไหม ธรรมชาติของคนเราอ่ะเมื่อมีพระเอกแล้วก็ต้องมีนางเอก เครื่องสำอางของอะโทมี่นะครับ อ่าเมื่อก่อนนี้ผม ก็ไม่ค่อยชอบเครื่องสำอางเท่าไหร่เราเราเด็กช่างนะครับเด็กผู้ชายอย่างเงี้ยพอมาเจอชุดแอบโซลูทเข้านะครับ เป็นที่สุดของที่สุด ในในแต่ละปีอ่ะทั่วโลกจะมีการจดสิทธิบัตรประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ฉบับใช่ไหมครับเป็นของเกาหลีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ เขาเอาเอาสิทธิบัตรหมด หนึ่งแสนสองหมื่น ฉบับเนี่ยคัดมาหนึ่ง ก็ได้ ชุดนี้มานะครับเราเป็นที่สุดของที่สุด เป็นเครื่องสำอางเดียวในโลกที่ได้รางวัลนี้นะครับปัจจุบันยังไม่มีใครมาโค่นแชมป์ได้นะครับ ชุดนี้จริงๆแล้วต้องขาย หนึ่งแสน บาทนะครับท่านอยากรู้ราคาจริงๆของอะโทมี่ให้ไปดูที่ พี วี ครับเพราะอะโทมี่ทำตรงข้ามกับบริษัทขายตรงบริษัทขายตรงของจะแพงคะแนนจะน้อย อะโทมี่ ของถูกคะแนนเยอะความจริงต้องชุดนี้ต้องขายอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทได้ หกพัน พี วี แต่เราขายแค่ หกพัน แต่ หนึ่งแสน พี วี อ่ะ ที่สำคัญอะโทมี่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่บริษัทแอคคิวราไม่ใช่แอปดูดเลือด ไปที่ไหนไม่เคยไปดูดเลือดดูดเงินจนคนหมดกระเป๋าแล้วก็ อ่าอะไรโกยเงินกลับประเทศอะโทมี่เขาใช้นโยบาย จี เอส จี เอส นะครับ คือไปค้นหาสินค้าที่ดีที่สุดในแต่ละประเทศแล้วออกส่งส่งขายเพื่อนำเงินเข้ากลับประเทศ เหมือนในเมืองไทยก็มีกาแฟนะครับกาแฟมะพร้าวกับกาแฟกาแฟดำใครใครยังไม่เคยลองทานครับ รสชาติเหมือนหนุ่มเกาหลีสาวเกาหลีครับ
อืม
กาแฟดำนี่คุณต้องลองลองทานนะผู้หญิงลองทานซื้อไปทานดูนะครับรสชาติมันจะหวานอมเปรี้ยวเหมือนหนุ่มเกาหลีครับ ลองลองไปทานดูอร่อยครับผมทานแล้วที่สำคัญเข้านี้คุณตื่นเต้นแล้วคุณอยากจะสำเร็จในอะโทมี่ upline ก็หลับหลับตื่นตื่นฉันอยากสำเร็จ จะทำยังไงดีวะคุณไม่ต้องซีเรียสครับอะโทมี่มีระบบสู่ความสำเร็จครับ พาตัวเองเข้างาน Success ครับเข้างาน One Day ครับเข้าศูนย์การเรียนรู้ครับศูนย์การเรียนรู้อยู่ใกล้ที่ไหนก็เข้าไปที่นั่นแม้ไม่ใช่ศูนย์เรียนรู้ที่อะไรเราอยู่ก็ขอความเมตตาจากเขา ขอมาเรียนรู้หน่อยผมอยากประสบความสำเร็จเรามีที่นี่หมด ไม่มีเวลาเข้าคิวก็ดู YouTube ครับ ดูไปดูยุนตาแฉะมีเป็นพันๆคลิปครับ อยากสำเร็จไหมครับ อยากสำเร็จก็ทำตัวเองให้สำเร็จครับเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพักเบรกกัน สิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวพี่ๆนะคะ สามารถรับขนมเบรกทางด้านนอกได้เลยค่ะ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวท่านต่อไปค่ะว่าที่ร้อยตรีนะคะ เตรียมตัวค่ะ
<laughs> สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ผมครับผมผมเป็นแฟนคลิปอยู่ครับ ดูดูหลายคลิปแล้วครับเรื่องสินค้าเรื่องอะไร
สุดยอดครับ
สุดยอดค่ะ
เมื่อกี้ไม่ไม่เมื่อกี้ไม่เห็นพูดถึงผู้หญิงเกาหลีเลยอ่ะว่าเมีย
<laughs>
ดูเขาอีกแล้ว
ไม่เดี๋ยวหนูจะย้อน หนูจะย้อนว่าเคยลองแล้วเหรอ
เออนั่นแหละสินั่นแหละ
อ่าใช่ไหมอ่าถึงได้รู้ว่ามันนุ่มละมุน
ก็เลยไม่อยากกล้า ไม่กล้าชงเลย
<laughs>